สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ จากทีมงานปากช่องแลนด์ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ หกสิบห้า แล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปชมที่ดินสวยๆ โซนเขาวงกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เขาจะมีเนื้อที่เนี่ย ยี่สิบ ไร่ สองงาน หกสิบเจ็ด ตารางวานะคะ เอกสารเนี่ยเขาจะเป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าเราวิ่งจากกมเก้าของถนนธนรัตน์เนี่ย วิ่งไปหาที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด กิโลค่ะ ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ จุดเด่นของเขาก็คือเราจะได้เนินหลังเต่าเนี่ยหนึ่งหนึ่งเนินนะคะ ซึ่งถ้าเราไปยืนอยู่บนเนินหลังเต่าเนี่ย เราจะมองเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศากันเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เขาจะติดถนนลาดยางเนี่ย หน้า ด้านหน้าเนี่ยยาวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร และความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะคะ และที่ดินแปลงนี้นะคะ ลึกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนะคะ ยี่สิบ ไร่ สองงาน หกสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมนะคะ เป็นรูปที่ดินแปลงนี้ แล้วก็จะมีข้อมูลที่ดินแปลงนี้ลูกค้าสามารถที่จะนำข้อมูลไปตรวจสอบกับสำนักงานที่ดินได้เลยนะคะ อันนี้คือเราจะขึ้นไปบนเนินหลังเต่ากันนะคะ ถ้าเรามองจากเนินหลังเต่าเนี่ยลงมา เราก็ยังจะมองเห็นวิวเขาซึ่งแบบสวยงามมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาที่ดิน เพื่อที่จะทำรีสอร์ททำบ้านพักตากอากาศ เราขอแนะนำที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ สองงาน หกสิบเจ็ด ตารางวา อันนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายจากมุมสูง จะเห็นว่าเราจะมองเห็นวิวเนี่ย สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ซึ่งเราจะมองเห็นวิวเขาเนี่ยสลับซับซ้อนซึ่งสวยงามมากเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สร้างบ้านเนี่ย ก็จะถ้าสร้างบ้านก็จะเห็นวิว เอ่อ สามร้อยหกสิบ องศาตามภาพที่เราถ่ายมานี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าวิวสวยงาม วิวเนี่ยสวยมากเลยนะคะ เอ่อ แปลงนี้ก็อยากแนะนำอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่แปลงเนี้ยเขาจะเดินทางเข้าออกสะดวกมาก เอ่อ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการลงชมพื้นที่ก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ หรืออาจจะแอดไลน์มาเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เอ่อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ ทางทีมงานปากช่องแลนด์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ